สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง BMS ของแบตสว่านไร้สายนะครับซึ่งตัวนี้ที่แถมมานะครับตัวนี้ก็คือสเปคกระแสเขาต่ำนะครับ แล้วก็ ราคาก็ถูกนะครับ ทีนี้อัปเกรดตัวนี้นะครับ จาก 20 แอมป์เป็น 40 แอมป์เพื่อใช้กับเครื่องมือกระแสสูงนะครับ หรือ power load หนักๆนะครับทีนี้ยกตัวอย่างนะครับ ตัวแบตที่เป็น BMS แบบนี้ที่อยู่ข้างในนะครับ มันจะใช้กับ Makita แท้อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ คือกดแล้วมีไฟขึ้นนะ แต่ว่าไม่หมุนนะครับ ไม่หมุน ไม่หมุนนะครับเดี๋ยวมาดู นะครับดูของเขาเอง ของเขาเองหมุนไหม หมุนนี่ไงครับนี่ อันแบตที่มีวงจรนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะใช้กับ พวก Makita ไม่ว่าจะเป็น brushless หรือไม่ brushless ก็ตามนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ brushless นะครับ เนี่ยใช้กับแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่ใช้กับแบบของเขาได้ ทีนี้เมื่อเราอัปเกรดเป็นบอร์ดเหลืองแบบนี้ ซึ่งผมใส่ ไปแล้วในตัวนี้นะครับ มันก็จะใช้กับ Makita แท้ๆได้เห็นไหมครับ นี่นะครับแรงด้วยเห็นไหม40 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็ นะครับ อันนี้ก็เป็นแบตของเขานะครับ แบตแท้ๆของ Makita นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยไม่ได้นะครับ เห็นไหมไม่ได้ครับ เฮ้ย <laughs> เนี่ย แน่นเกิน โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ วันนี้ก็คือแนะนำเรื่องของ BMS หรือวงจรควบคุมแบตเตอรี่นะครับ ซึ่ง ดูเหมือนว่า มันจะ ไม่เกี่ยวแค่จ่ายไฟออกที่ขั้วก็ไม่ใช่ครับ ก็ไม่ใช่เห็นไหมครับ ก็คือถ้าเป็นแบบทั่วไป ที่เป็นบอร์ดแบบนี้ใช้กับ Makita แท้ไม่ได้นะครับ ใช้กับ Makita แท้ไม่ได้ โอเค ก็ อันนี้เป็น 20 เซลล์นะครับ ก็จะใหญ่ ใหญ่ประมาณอย่างนี้ เห็นไหมครับใช้ไม่ได้นะ ก็ พออัปเกรดตัวนี้นะครับ มันก็จะ กระแสสูง แล้วก็ใช้กับอุปกรณ์ที่เป็น Makita แท้ได้ แต่ที่สำคัญคือนะครับ เวลาผมประกอบใช้กับเครื่องตัดหญ้าที่เป็น แบบนี้นะครับ ใช้ 20 เซลล์ความจุเต็มๆอย่างนี้นะครับ ถ้าใช้บอร์ดที่แถมมา หรือบอร์ดเล็กๆอย่างนี้นะครับ เขาก็จะจ่ายกระแสไม่ไหวนะครับ จ่ายกระแสไม่ไหว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ตัวนี้ที่เปลี่ยนมานะครับ ตัวเขาจะใหญ่แล้วก็ MOSFET ก็จะใหญ่นะครับใหญ่ดีนะครับ ตรงนี้นะ MOSFET ใหญ่บอร์ดใหญ่ ขาก็เป็นอลูมิเนียมนะครับนี่ขาก็เป็นอลูมิเนียม ซึ่งอลูมิเนียมก็นำกระแสไฟฟ้าได้ดีนะครับ และมีสายเช็คอุณหภูมิด้วยเห็นไหมนี่มีเช็คอุณหภูมิด้วยนะครับเนี่ย MOSFET ตัวใหญ่อย่างนี้เลยนะครับจ่ายกระแสได้ถึง 40 แอมป์40 แอมป์ไม่ใช่ peak นะครับ เป็น 40 แอมป์ต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ peak รู้สึก peak ได้ด้วยนะ peak ได้ด้วยนะครับ peak 80 นี่ดูเลยนะครับ peak 80 แอมป์นะ ตัวเนี้ย BMS 5S 80 แอมป์นะครับนี่ peak ได้ 80 แอมป์นะครับแต่ต่อเนื่องอยู่ที่ 40 peak 80 นะครับ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น 18 โวลต์ 24 โวลต์ 36 โวลต์ หรือ 48 โวลต์นะครับ ยิ่ง 18 โวลต์อย่างเงี้ยก็คือเวลาเขาดึงกระแสนะครับ ชั่วขณะอย่างที่ 24 โวลต์ไปตัดนะ ดึงถึง 44 แอมป์นะครับ 44 แอมป์นะที่ดึงเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกนี้ที่เป็นเครื่องตัดหญ้าหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นแบบเครื่องมือแรงๆพวกนี้นะครับ มันก็จะกินกระแสสูง กินกำลังงานสูงในขณะที่ peak load หรืออัดช่วงโหลดหนักๆชั่วขณะหรือการ peak หรือโหลดต่อเนื่องก็ตามนะครับ มันต้องการปริมาณกระแสไฟที่เพียงพอเพื่อจ่ายกำลังให้กับอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เพราะอุปกรณ์พวกนี้ยิ่งปัจจุบันนี้มีทั้งตัวแรงๆมอเตอร์แรงๆแต่ถ้าแบตเซลล์ไม่แรง BMS ไม่แรงนะ busbar ไม่แรงไม่ดีขั้วไม่ดีนำไฟฟ้าไม่ดี ก็จะทำให้จ่ายกระแสไม่ไหวทำให้เครื่องมือเราที่มีกำลังสูงๆแต่ใช้งานได้ไม่สูงนะหรือต่อให้ใช้ได้บางครั้งก็ตัวนี้ก็พังเร็วนะครับ เนื่องจากว่าทำงานเกินตัวนะครับเนี่ยพวกนี้ก็พังได้เร็วนะเพราะฉะนั้นก็วันนี้มาแนะนำในส่วนของBMS ซึ่งเป็นวงจรควบคุมแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เหมาะกับโหลดนะครับ ก็จะแนะนำในส่วนนี้ อย่างเช่นอย่างนี้เหมาะกับผมเอามาใส่ในเครื่องตัดหญ้าของผมนะครับ ซึ่งราคาเขาก็สูงขึ้น วงจรเขาก็ใหญ่ขึ้นนะครับ เส้นแถบวงจรเขาก็จะใหญ่ๆนะครับ เนี่ยหน้าเต็มๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมขั้วใช้งานที่เป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็ขั้วบวก ผมก็เปลี่ยนสายออกด้วยนะครับ ทำการเปลี่ยนสายเบอร์ใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับใหญ่ขึ้นจากของเดิมนะครับ ผมไซส์เท่าไหร่เนี่ยของเดิมอยู่ที่ พอดี ที่สายไม่มีเบอร์ แต่ว่าผมอัพสายเป็นสายซิลิโคนเหมือนเดิมแต่ใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนสายพวกเช็คเซลล์นี่ไม่มีปัญหานะครับ เล็กก็ได้นะครับ แต่ว่า สายใช้งานเนี่ยอย่างเช่นขั้วบวกและก็ขั้วลบต้องใหญ่นะครับ ใหญ่ขึ้น แล้วก็ ขาของพวกนี้ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็จะ สัมผัสได้ สัมผัสได้ดี ไหมก็สัมผัสได้ดี แต่ว่าอลูมิเนียมก็นำกระแสได้ดี แล้วก็ระบายความร้อนที่ขั้วได้ดีนะครับ เพราะว่าขั้วแบตเตอรี่สำคัญ เพราะมันคือทางเข้าทางออกของกระแสไฟ กระแส นะครับคือตัวที่จะจ่ายแรงบิด ให้กับมอเตอร์ เพราะฉะนั้นถ้ากระแส ขั้วไม่ดีสัมผัสแล้วไม่ดีเกิดความร้อนหรือเกิด loss นะครับ ซึ่งกระแสมหาศาลที่จะ ออกมาที่โหลดก็พยายามดึงกระแสแต่ นะครับตัวจ่ายกระแสจ่ายไม่ได้ก็จะเกิด loss ที่วงจรไม่มีวงจรก็ไม่ได้เราก็ มีโอกาสเสียและก็เสื่อมคุณภาพได้เร็วแล้ว นะครับ ถามว่าเจ้าบอร์ดพวกนี้มีตัวเช็คอุณหภูมิไหม เหมือนจะมีนะอยู่ข้างล่างนี้เหมือนจะมี นะครับ แต่จะเป็นตุ่มเล็กๆนะตุ่มเล็กๆซึ่งไม่ได้ยื่นลงมาเหมือนตัวนี้นะครับ ไม่ได้ยื่นลงมา ตัวนี้คือสายเช็ค temp สายเช็คอุณหภูมิก็ต้องเสียบลงไป ในระหว่างเซลล์แบตนะครับเนี่ยเสียบลงไปได้ถึงเห็นไหม เนี่ยมันยาวลงไปเดี๋ยวผมให้ดูยังไงดีเนี่ยนะครับ มันก็จะเสียบลงไปถึงแต่ว่าตัวในเนี้ย เห็นไหมครับเห็นตุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้ไหม เนี่ยครับมันเป็นตัวเช็คอุณหภูมินะ แต่มันไม่ยื่นลงไปในแบต ผมก็ไม่รู้ว่าเช็คบอร์ดหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวนี้คือเช็คแบต แน่นอนสายดำๆตัวนี้คือสาย temp นะครับสาย temp นี่จิ้มลงไป ระหว่างเซลล์แบตมันเราก็จะทำให้เรารู้ ไม่ใช่เรารู้ทำให้ตัวเนี้ยเช็คอุณหภูมิของแบตแล้วก็มันก็จะทำงานตามอุณหภูมิด้วยครับ โอเคสำหรับ ของที่เรานำมาใช้นะครับกับอุปกรณ์ของเราเองเราก็ดีไซน์ให้เหมาะสมต่อการใช้งานนะครับ เพื่อให้อุปกรณ์ของเราสามารถทำงานได้ และทำงานได้อย่างต่อเนื่อง และก็มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็เพื่อลดปัญหาของอุปกรณ์เราที่จะเกิดปัญหาในอนาคต เราก็ต้องดีไซน์พวกแรงดันกระแสโหลดนะครับ อุณหภูมินะครับ พวกนี้ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ซึ่งก็วันนี้มาแนะนำชิ้นเล็กๆ แต่จำเป็นและสำคัญกับการทำงานของอุปกรณ์ของเราที่เราดีไซน์ขึ้นมาด้วยนะครับ โอเค งั้นก็เจอคลิปใหม่เจอกันคลิปใหม่ <laughs> นะครับ ต่อไปที่พูดผิดพูดถูกนะ แต่ถ้าผมเข้าใจผิดพลาดตรงไหนก็แนะนำกันได้นะครับ แต่ถ้าใครมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นนะครับ หรืออยากจะแชร์ข้อมูลตรงนี้ก็แชร์ให้กับเพื่อนๆ หรือกลุ่มที่คนเขาทำงานเกี่ยวกับงานพวกนี้ได้นะครับนะแชร์ข้อมูลตรงนี้นะอันนี้คือวัตถุประสงค์ของผมก็คือผมนำเสนอในส่วนของอุปกรณ์ที่มีนะครับที่ใช้นะกับอุปกรณ์ของผมว่ามันมีประสิทธิภาพหรือมีคุณภาพยังไง และเหมาะกับอุปกรณ์ที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาไหม อย่างเช่นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าของผมมันใช้พลังงานสูงมันพีคถึงเป็น 1,200 วัตต์ ในขณะที่เป็นตัวซีรีส์ตัวกลางนะครับ ส่วนตัวเต็มหรือตัวท็อปมันก็พีคได้ถึง 1,500 นะครับ เพราะฉะนั้น 1,500 วัตต์ก็คือประมาณ 2 แรงม้าเลยนะครับสำหรับตัวท็อปที่เราเลือกใช้ แล้วก็มันก็จะอยู่ในเคสสแตนเลสของเราด้วยนะครับสแตนเลสตัวนี้ถามว่าจะร้อนไหมก็เดี๋ยวผมจะทำการประกอบและก็ทดลองและก็ตัดและก็เช็คอุณหภูมิให้ดูว่าตัวนี้จะทำให้ร้อนสะสมไหมนะครับ แต่ผมดูแล้วเบื้องต้นไม่ร้อนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกับเหล็กที่พ่นสีสีดำกับสแตนเลสแบบนี้เราจะเช็คอุณหภูมิให้ดูเลยว่าเขาจะสะสมความร้อนไหม และความร้อนมันอยู่จุดไหนของเครื่องของผมนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้ถูกต้องและก็จำเป็นนะครับ ก็สามารถแชร์ไปให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่เราอยากจะให้เขาทำหรือมีความจำเป็นกับงานประเภทนี้ อุปกรณ์พวกนี้ก็สามารถแชร์ให้กับพวกนักศึกษาหรือนักประดิษฐ์ที่จะต้องการทำเกี่ยวกับงานพวกนี้ได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่าข้อมูลที่ผมให้ออกไปมีประโยชน์ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ